สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเหล่งอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ จะพามาชมที่ดินวิวเขานะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนเนาะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้เหล่งนิดนึงนะคะ เหล่งจะได้ไปต่อเนาะกลัวว่าสัญญาณมันสะดุดนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ ติดคลองด้วยนะคะ คลองสีเสียดเนาะมีน้ำเลยได้ยินเสียงน้ำด้านหลังเหล่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาเนาะใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้เหล่งนิดนึงนะคะ มีใครเข้ามาหรือยังคะ บ้านสีแดงสีดำบ้านสีฟ้าเนาะใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้เหล่งนิดนึงนะคะ ขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงเนาะกระตุกไหมเอ่ย พาชมที่ดินนะคะ ที่ดินราคาไม่แพงนะคะ ตารางวาละ 2,500 นะคะ ขึ้นอยู่กับตำบลหินตั้งเนาะที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลเดียวกับเขื่อนขุนด่านนะคะ ตารางวาที่เขาขายไม่แพงเลย ก็ตกอยู่1ไร่2งานขาย1,600,000 บาทนะคะ ตารางวาละ 2,600 กว่าๆหารเป็นต่อตารางวาก่อน1.6 ล้าน สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้เหล่งนิดนึงนะคะ ตกตารางวาละ 2,666 บาท ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ้านสีแดงนะคะ สัญญาณชัดไหมคะ อ๋อ มีหลายท่านนะคะ กดหนึ่งเข้ามาขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเนาะ ใครที่ตามหานะคะ ที่ดินราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็อยู่ในติดคลอง แล้วก็เป็นที่ดินวิวเขาอยู่ในจังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ วันนี้เหล่งพามาชมเนาะที่ดินแปลงนี้ขนาดแค่1ไร่2งาน หรือว่า 600 ตารางวาเองค่ะ เขาขายที่ยกแปลง1,600,000 บาท ราคานี้เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะคะ แล้วก็เป็นที่ดินที่ติดคลองสีเสียดด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรีสอร์ทเยอะอยู่ใกล้กับวัดป่าศรีถาวรนิมิตรนะคะ เป็นอารามหลวง สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ทุกท่านเนาะสัญญาณภาพชัดเสียงชัดเนาะเดี๋ยวเหล่งจะกลับกล้องกันแล้วนะคะกลับกล้องสักครู่นะคะนี่นะคะนี่ที่ดินติดคลองนะคะ คลองสีเสียดนะคะเนี่ยได้ยินเสียงน้ำนะคะ คลองนี้มีน้ำตลอดทั้งปีเลยนะคะ ตอนนี้เขาทำเหมือนฝายชะลอน้ำไว้นะพาดูฝายชะลอน้ำ อันนี้นะคะเขาทำฝายชะลอน้ำไว้ ตรงนี้อยู่ตำบลหินตั้งนะคะ และนี่จะเป็นตำบลหินตั้ง ตำบลเดียวกับเขื่อนขุนด่านเนาะ อันนี้นะคะ ของเราก็ติดคลองสีเสียดแบบนี้เลยเนาะ ด้านหน้ามีถนนคูคันคลองเนาะ แล้วก็ลูกค้าจะได้เห็นวิวเขาด้วยนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ ยังไม่ได้ถมเนาะ วิวเขาสวยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีต้นไผ่บังนิดนึงเนาะ เนี่ยดูปริมาณน้ำนะคะ ปริมาณน้ำเยอะอยู่ ใครอยากมาทำบ้านสวนนะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะเลย เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ1ไร่2งานหรือว่า600ตารางวานะคะ จะเป็นคลองสีเสียดเนาะ แปลงที่เราเสนอขายคือแปลงนี้นะคะ มีวิวเขาแบบนี้เนาะ วิวเขาแบบนี้นะคะ เขาสวยไหมคะ1ไร่2งานนะคะ มีหมุดโฉนดด้วย เป็นโฉนดคุดแดงเนาะ พาดูหมุดโฉนด อันนี้นะคะ มีหมุดโฉนดนะคะ ร้อนนิดนึงค่ะ มีปุย เพราะว่าวันนี้ฝนจะตกค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้ยขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ที่กดให้รัวๆเลยเนาะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง 28 เมตรนะคะ เนี่ยจะมีเสาปูนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากว้าง 28 เมตร แล้วก็แนวยาวนะคะ หรือความลึกเนี่ย 88 เมตรนะคะ นี่ 88 เมตร ดูเขามีเสา มีถุง มีถุงไว้นะคะ เนี่ยขอบเขตเรา แล้วก็ในแปลงนาในแปลงเราอะค่ะ ก็จะมีคูน้ำเล็กๆนะคะ เนี่ย เอาไว้ใช้เนาะ เวลาเราผ่านน้ำมาเราก็เก็บในคูของเราได้เนาะ ค่ะ ขยันนิดนึงค่ะ พอดีไม่สบายไปหลายวันเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาชม มาเข้าร่วมชมเนาะ อันนี้นะคะ วิวสวยนะ นะคะนี่ เนื้อที่1ไร่2งานนะคะ แต่ที่มันยังไม่ได้ถมนะคะ มันเป็นที่นาเก่าเนาะ ลูกค้ามาลูกค้าต้องได้ถมนะคะ ก็ถมประมาณสัก1เมตรนะคะ ถมประมาณ1เมตร ขุดบ่อ ขุดบ่อได้เนาะ ลูกค้าขุดบ่อ ขุดบ่อแล้วก็เอาดินในบ่อมาถมนะคะ ส่วนน้ำที่อยู่ในคลองนี้นะคะ เราสามารถดึงมาใช้ได้เลยเผื่อใครทำเกษตรเนาะ ตรงเนี้ยจะมี สวนทุเรียน เยอะเลยนะคะ จะมีคนทำสวนทุเรียนทำสวนผลไม้เยอะเลยนะ เราพามาเที่ยวเนาะ <laughs> พามาเที่ยวที่หินตั้งอำเภอเมืองนครนายกนะคะ หินตั้งอยู่ตำบลเดียวกับเขื่อนขุนด่านนะคะ อันนี้วิวเขาจะค่อนข้างสวย เพื่อนบ้านมีนะคะเนี่ยฝั่งนู้นก็มีเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้านมีเนาะ มีเพื่อนบ้านมาตลอดทางเลยนะคะ ได้ค่ะมีปุยเดี๋ยวต้องหัดทำนะคะ ทำสติกเกอร์ นะคะ อันนี้จะเป็นวิวเขาของเราเนาะ ใช่ค่ะ หินตั้งไร่ละ1 ล้านค่ะ อันนี้ราคาของหินตั้งไม่ค่อยเจอนะคะ หินตั้งจะราคาแรง4 ล้าน5 ล้านก็มีนะ แต่อันนี้คือหินตั้งไร่ละ1 ล้าน ตรงนี้มีเสาสัญญาณทรูนะคะ ลูกค้ามาอยู่ตรงนี้ก็สบายใจนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตอย่างสบายใจไม่กระตุกนะ อันนี้เราก็ใช้อินเทอร์เน็ต ของทรูนะคะ ค่อนข้างเสถียรอยู่เนาะ เพื่อนบ้านมีนะคะเนี่ยเราสำหรับคนที่แบบ เบื่อกรุงเทพเนาะอยากทำบ้านสวนที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ลองมาดูนครนายกนะคะ เป็นบ้านสวนวิวเขา นะ เนี่ย วิวเขาแบบเนี้ยวิวเขาสวยๆนะคะ วิวเขาสวยๆแล้วก็ตำบลหินตั้งอย่างที่บอกแหละ เป็นตำบลที่ราคาที่แพงพอๆกับสาริกานะคะ แต่อันเนี้ยเรามาเปิดให้ก็คือ ตกตารางวาละ 2,600 ไร่ละ1 ล้านนิดๆนะคะ1 ล้านนิดๆนะคะ 2,666 บาท ยกแปลงนะคะ1ล้าน6นะ1ไร่2งานขาย1ล้าน6แสนบาทนะคะ 2,666 ตกไร่ละ1ล้านกับ60,000นะคะ อันนี้นะคะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะ ลูกค้าเดินทางนะคะ การเดินทางเนี่ยเดินทางสะดวกเลยนะคะ เข้ามาจากถนนที่มาจากเส้นเขื่อนขุนด่านนะคะ เข้ามาเพียง 2 กิโลนะคะ เส้นเขื่อนขุนด่านเข้ามา 2 กิโลก็มาถึงที่ดินของเราเนาะ แล้วก็ถ้าลูกค้าวัดระยะค่ะวัดจากวัดป่าศรีถาวรนิมิตรนะคะ เข้ามาเพียง 2 กิโล 2.9 กิโล หรือว่าลูกค้าปักหมุดตรงไร่ภูตะวันก็ได้นะคะ ไร่ภูตะวันเข้ามาแค่ 350 เมตร ไร่ภูตะวันอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ อยู่ก่อนถึงที่ดินเราเนาะ เป็นบ้านสวนนะคะ แล้วก็จากกรุงเทพนะคะ จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 80 กิโลเองค่ะ เดินทางแค่ชั่วโมงนิดๆเนาะ เผื่อใครอยากได้ที่ดินนะคะ ที่มาจากกรุงเทพใช้เวลาเดินทางชั่วโมงนิดๆเนี่ย เรามาจากกรุงเทพก็คือวันศุกร์ตอนเย็นนะคะ แล้วก็กลับเข้ากรุงเทพวันอาทิตย์ตอนเย็นก็ยังสะดวกเลยนะคะ แล้วก็นครนายกวิ่งสบายนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยรถไม่ติดเนาะ อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ก็ ไม่ไกลจาก ตัวตลาดนะคะ ถ้าสมมุติเราจะไปตลาดนะคะ ไป พวก เดี๋ยวนะคะ ไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็ไปประมาณสัก 7 กิโลอะค่ะ จะมีปั๊มปตท.อยู่เนาะ เดินทางไม่ไกลนะคะ นานๆราคานี้จะมีเข้ามาทีนะคะ ก็เลยเห็นและราคาค่อนข้างดีต่อใจนะคะ ก็เลย มานำเสนอให้ทุกท่านนะคะ ที่กำลังตามหาที่ดินติดคลองอยู่นะคะ คลองสีเสียดค่อนข้างใหญ่นะคะ มาจากอ่างเก็บน้ำสีเสียดนะคะ คลองสีเสียดเนี่ย เขาจะกั้นพื้นที่ระหว่าง2ตำบลนะคะ ตำบลศรีนาวาและตำบลหินตั้งเนาะ เราอยู่หินตั้งนะคะ ลูกค้าก็ดู ตรงนี้ก็มีเสาไฟฟ้าเข้ามาเนาะ ลูกค้าขอขยายเขตมาได้เลยนะคะ ไฟฟ้าประปาสามารถขอได้นะ นี่ให้ดูเสาไฟฟ้าเนาะ เสาไฟฟ้าของเพื่อนบ้านก็อยู่ตรงนี้เนาะ มีเสาไฟฟ้านี่ ห่างจากเราสัก 80-90 เมตรนะคะ จากเพื่อนบ้านเนาะ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้เราก็ได้ยินถนนได้ยินเสียงรถนะคะ ที่วิ่งตรงเส้นที่ไป วัดป่าศรีถาวรนิมิตรนะคะ ก็ได้ยินเสียงรถเนาะเพราะว่าเข้ามาจากตรงนั้นนะคะ เข้ามาก็ ประมาณ 700-800 เมตรนะคะ ก็ถึงที่ดินของเราเนาะ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ ซิมมือถือก็ยังเสถียรนะ ถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ก็สามารถขอต่อมาได้นะคะ ตรงนี้เป็นชุมชนมีบ้านค่อนข้างเยอะเนาะ มีคนทำบ้านสวนหลายหลังเลยนะคะ ตรงนี้ ทำหลายหลังมาก ใครอยาก ดูตรงไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะ เดี๋ยวเหล่งพาเข้าดูนะ พาไปดูนะ ดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงที่เหล่งยืนอยู่ก็คือสุดขอบเขตที่ดินของเราเนาะ บ้านสีฟ้านะคะ สัญญาณภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ย พอดีไม่เห็นคอมเมนต์จากบ้านสีฟ้าเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านสีดำและบ้านสีแดงเนาะที่มีคอมเมนต์ ใครอยากดูตรงไหนนะคะ แจ้งเหล่งได้นะคะ เหล่งพาดูเนาะ สอบถามอะไรสอบถามได้เลยนะคะ ตรงนี้เหมาะนะทำบ้านสวนนะ เหล่งยังชอบเลยเจอราคาว้าวมากมากเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้1 ไร่ 2 งานนะคะ ขายยกแปลง1,600,000 บาท ราคานี้นะคะ เจ้าของนะคะ ออกค่าใช้จ่ายในการโอนให้นะ นี่เราอยู่ที่ตำบลหินตั้งนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอเนาะ แล้วก็อยู่ติดคลองสีเสียดนะคะ ด้านนี้จะเป็นคลองสีเสียดนะ คลองใหญ่นะคะ คลองมาจากอ่างเก็บน้ำเนาะ แต่เหล่งชอบวิวเขานะคะ ตรงเนี้ยเหล่งชอบบรรยากาศวิวเขาว่าวิวเขาเขาค่อนข้างสวยเนาะโล่งๆเลย เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะคะ ราคานี้ถูกกว่าแถวอำเภอบ้านนาอีกนะคะ อันนี้เป็นอำเภอเมืองเนาะ หินตั้งอำเภอเมืองนครนายกนะคะ หินตั้งนี่อยู่ตำบลเดียวกับบ้านพี่เท่งนะคะ อันนี้ห่างจากบ้านพี่เท่งสัก 4-5 กิโลเองเนาะ พี่เวียก็อยู่หินตั้งเหมือนกันนะ หินตั้งนี่คนมาอยู่เยอะเพราะว่าหนึ่งด้วยว่ามันเป็นวิวเขานะคะสองก็คือมีน้ำผ่านเนาะแล้วก็เป็นตัวเมืองด้วย อันนี้นะคะ นี่เรามาอยู่สถานที่จริงนะ วันนี้พายุกำลังจะเข้านครนายกนะคะ อากาศจะอบอ้าวนิดนึงเนาะ ใครมีคำถามถามได้เลยนะคะ กับกล้อง เพื่อนบ้านนะคะ
ข้างใน
เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามก็เยอะนะคะ ซอยเราก็มีนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมิสเตอร์เคนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ให้ชมบรรยากาศเนาะ เผื่อใครอยากได้ที่ราคาไม่แพงเนาะ ราคาถูกก็ตรงนี้ก็เหมาะเลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิป เดี๋ยวจะลงในช่องสีแดงเนาะ เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ด้วยนะคะ มีคำถามไหมคะ พอดีเหล่งไม่ได้ลงไปข้างล่างนะคะ พอดีข้างหน้าเขากั้นลวดหนามไว้ก็เลยไม่ได้ลงไป สวัสดีค่ะ คุณอรวรรณ พอดีวันนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยมี energy นะคะ พอดีเหล่งป่วย ป่วยแล้วก็เพิ่งจะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์เราต้องมีนัดเจอกันก็เลยต้องมาเจอกันเนาะ อาจจะไม่ได้ค่อยมี energy อะไรสักเท่าไหร่นะคะ มัน ไม่ค่อยมีแรง ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนาะ ตัวเหล่งก็ทำงานเยอะ พอทำงานเยอะแล้วก็บางทีพักผ่อนน้อยอะค่ะ ก็อาจจะ ป่วยได้นะคะ เดี๋ยวเหล่งกลับกล้องก่อนเนาะ อยากพอ มีที่ดินแปลงสวยๆอะค่ะ ก็อยากให้ คนที่ติดตามเราอะค่ะ อยากเห็นก่อนเนาะ บางทีการไลฟ์สดเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ลูกค้าเห็นนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ คุณอรวรรณนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ วันนี้จะไม่ค่อยมี energy นะคะ <laughs> วันนี้จะพูดแบบช้าๆมากเลยนะคะ ให้ดูความเจริญเนาะ ข้างหน้าเขาก็จะมีสะพานข้ามมานะคะ เนี่ยเขาทำสะพานข้าม